หลิวเต๋อหัว ขวัญใจมหาชน สวัสดีครับผมเดี๋ยวนะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะพามา รับชมอีก หนุ่มหล่อหนึ่งเชือกนะครับ หุ่นดี งาสวย หางสวยนะครับ อีกหนึ่งเชือกเป็นไผไปบ่ได้ครับ พลายหลิวเต๋อหัวนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ให้น้ำนะครับได้เวลาให้น้ำเขานะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหุ่นเขา ดีอีหลีนะครับ เพราะว่าเขาก็ เชือกเดียวนะครับ เขาก็ดูแลทั่วถึง นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยสำหรับพลายหลิวครับพลายหลิวเต๋อหัว หนุ่มหล่อ อีกหนึ่งเชือก ธุรกิจครอบครัวแล้วครับซอยกันคนละเล็กคนละหน่อย อยู่ที่เดิม <coughs> นี่ครับเดี๋ยวเพิ่งเขาถู เสานี่นะครับ อาบน้ำดวงตานี่สวยนะครับ ดวงตา เป็นแก้วนะครับ สำหรับพายหลิว ในเวลา ทำความสะอาดเสียงลมแห้งหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้รู้สึกว่าจะมีลม มานิดนึงนะครับ นี่ พายหลิว โอ้อ้วนดีครับ ใหญ่หันหาอาหารเลย ได้เวลาอาบน้ำแล้ว มีอาหารรออีก คนเก็บไอ้มูลก็มีนะครับ หุ่นดีเหลือเกินนะครับ ขนาด ตกมันไปบางหนึ่งนะครับนี่ งาใหญ่ดีครับ งาใหญ่จริงๆพลายหลิว หุ่นดีนะครับ นี่อ้อยมันรอนะครับ กินไปน้ำอาบไปน้ำ
หมุนเลย หมุน หมุนเอา หมุน หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหมุน หมุนหรือหมุนเลย หมุน หมุน
มีข่าวสิมีงานในบ่น่ะช่วงนี้
บ่
บ่มีเลย
งานบ่มีโควิดกินเบิด
<laughs> นะครับต้องทำใจนะครับบ่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เห็นว่า จะได้ออกงานแล้วนะครับแต่ก็ยกเลิกเพราะว่าโควิดนั่นแหละครับ ตอนที่ผมมาถ่ายชุดก่อนนะครับ โควิดเอาไปกินเรียบร้อย หุ่นดีหลีครับพายหลิวสมกับเป็นหลิวเต๋อหัวอีหลีครับหล่อสมส่วน งาใหญ่งาสวยหางสวยไปหมดนะครับ หุ่นก็ดีด้วย พายหลิวพายหลิว เต๋อหัว นิสัยดีนะครับนี่ ยืนกินสบายเฉย หางนี่แป๊บเดียวนะครับเบิ่งอะ หางแป๊บเดียวแบบยาวแห้งดีนะครับ แต่บ่ทันเห็นถูนะครับมื้อนี้สงสัยจะบ่ค่อยคันปานใด ทุกเทื่อนี่ น่าจะถูไปแล้วแต่ตอนนี้นี่ มีอาหารนะครับมีอ้อย งานี่ใหญ่กว่าขาผมผมบอกเลยนะครับใหญ่กว่าขาผมอีก สำหรับพลายหลิวเต๋อหัว อ้วนท้วนสมบูรณ์ หุ่นดีสูงด้วยนะครับนี่ ก็คือว่าล่ะครับช่วงนี้นะ ด้วยพิษ ไอ้โควิดนะครับก็ บ่ค่อยมีงานมีหยังกันก็ต้องรอเบิ่งว่าช่วงใดนะครับจะ ปลดล็อกสักทีนะครับ ก็เอาใจซอยให้หายกันเร็วๆนะครับเพราะได้มีงานมีหยังแห่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกกหลักอยู่ในบ้านไปก่อน น้องเดฟนี่ก็ขยันขึ้นเลยสุดยอดสุดยอด นี่ครับนี่กลับโรงเรียนมากับมาซอย ว่าไม่ธรรมดา หลิวเตอร์หัว เบิ่งหางนี่ครับ เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยเริ่มถูแล้ว เริ่มมีคันแล้วเริ่มมีอาการคันละ เริ่มอยากถูแล้ว รอเลยครับอาบน้ำไปแล้วดำเมื่อมไปเลย ถ้าได้คัดง่าในจังหน่อยนี่เอ้ยคือสิปะโทษครับ ขาวจั๊วะ นี่แหละครับก็พามารับชมอีกหนึ่งเชือกนะครับ ที่ความหล่อไม่แพ้ใครนะครับสมกับซือหลิวเตอร์หัวนะครับ พระเอกตลอดกาล มื้อนี้คือลมแห้งเนาะมื้อนี้ แปลก ไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับ มันจะหนาวแต่ช่วงเช้ากับช่วง ตอนกลางคืนนิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่มื้อนี้เหมือนกับจะ มันก็สิคือสิหนาวมาอีกนี่ จัดเต็มเลย สงสัยบ่ค่อยคันปานใดเนาะ ได้ถูไปแล้วเด้ชุดนั้น แต่นี่ก็ สนใจอาหารมากกว่านะครับ จะสนใจอาหารมากกว่าตอนนี้ นี่นะครับนี่หนึ่งหนุ่มหล่ออีกหนึ่งเชือก พายหลิวเตอร์หัว แต่อย่าให้ตกมันนะครับตกมันนี่ ควานนี่เข้าใกล้บ่ได้แน่นอน อย่างไตเติ้ลนั่นแหละครับใครเห็น ก็ตกใจนะครับ ไตเติ้ลของผมนะครับ กับพายหลิวนี่แหละครับหลิวเตอร์หัว มีถูให้บ้างถูให้บ้างนิดหน่อย โอ้ยลมอีพออีแม่เอ้ย ต้องใส่บ่ค่อยคันปานใดนะครับ ทุกมื้อนี้ ถูต้นเสาแล้วนะครับแต่ตอนนี้บ่ได้ถูแล้ว เบิ่งครับแค่ยืน บ่สนใจเลย กินน้ำกินอาหารอย่างเดียว นี่แหละครับมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมอีกหนึ่งเชือกนะครับที่ความหล่อ เหมือนเดิมแล้วก็บ่เปลี่ยนนะครับ หุ่นดี งาสวยสมส่วนนะครับดวงตายิ่งมองไกลๆยิ่งสวยนะครับสำหรับพายหลิวตาแบบลูกแก้วเลยนะครับแต่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอาจจะมองบ่เห็นนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยถ้าซูมไปก็บ่ค่อยเห็นนะครับ อยู่ใกล้ นี่มีการขัดงาให้ด้วย รับรองขาวจั๊วะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งดวงตานะครับเพราะว่าดวงตาสวยเหลือเกินพายหมอดไอ้พายแก้วนะครับเอ้ยนั่น ผิดจนหมดพายหลิวนะครับ ดวงตาสวยนะครับ ใส กิ้งเลยนะครับ ดวงตาดวงตา ขัดหน่อยขัดหน่อยจะได้หล่อๆ ไปสระการวิ่งก็ได้แค่อาบเนาะ มันกินบ่ได้นะครับเพราะว่า มันแบบน้ำบ่มีไหลเวียนนะครับน้ำแบบขังตลอดนะครับ ก็เลยบ่ได้เอาไป บางคนเอาไปก็ไปส่วนมากก็มีแต่อาบมีแต่นี่นะครับ หลิวเตอร์หัว เดี๋ยวรอรับชมนะครับว่าขัดออกมาแล้วจะ สวยงามขนาดใด รอเวลาให้ปลดล็อกสักทีนะครับที่ได้มีงานเข้านะครับ พอได้มีงานแห่งานหยังนะครับ ก็ลำบากกันทุก ยอมหย่าแหละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องเข้าใจนะครับ สถานการณ์บ้านเมืองเนาะ หล่อเหลือเกิน ยังมาอิ่มอยู่ หลวงพ่อหุ่นดี กินน้ำหลายกินยาได้นะ เบิ่งครับ ใสกิ้งเลย ว้าว สวยเลยไพหลิวรอเลย รอเลย นี่ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งดวงตากินไปนำจะรับไปนำแล้วนะ นี่ครับดวงตา สวยงามนะครับ เป็นลูกแก้วเลยนะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมพระเอกตลอดกาลนะครับสำหรับพลายหลิวเตอร์หัวนะครับ งาใหญ่งาสวยหุ่นดี smart นะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ หางกะโอเคหุ่นกะ แน่นหนาปึกกันทีเดียวนะครับมื้อนี้ก็ มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมมารับชมพลายหลิวเตอร์หัว นะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ หากสงสัยหรืออันใดก็คอมเมนต์ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ พยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> นี่นะครับ มีถูแล้วมีถูแล้ว จัดไป เดี๋ยวให้เบิ่งเขาถูสักนิดนึงนะครับ มีตรงซอกหูครับซอกหูระหว่างคอครับอยากจะมีคัน หล่อเหลือเกินพายหลิว เดี๋ยว สังกะสีนี่สั่นไปหมดนะครับ ยกขาแล้ว ยกขาเตะนี่ถู เอา อีกข้างอีกข้าง อีกข้างซอกคอมาเลย นี่ซอกคอก่อน จัดไปจัดเต็ม หลิวเต๋อหัว ขวัญใจมหาชน ยิ่งดูยิ่งสวยยิ่งดูยิ่งงามยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์นะครับเบิ่ง ทั้งง่า ทั้งหุ่นนะครับ สวยงามอีหลี ต่อไปขาแล้วครับต่อครับต่อไปขาแล้ว รอเลย รอแล้วเอาการยกขาถู นี่ ยังไม่สะใจ นะ รอครับรอเหลือเกิน หลิวเต๋อหัว โอเคครับมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับมีคำถามอะไรก็ ถามได้นะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ มื้อนี้ก็ต้องได้ลำลาไปกับพายหลิวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปทางใดต้องรอรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผม